ตอนนี้กำลังเร่งกัน หาครับทุกคนครับตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆเนาะ นี่ฮะ ปาก พางนะครับ ขุดไปพางนะ ลองเรียกไปพางนะครับ จานเจต่อเอ้ยต่อเอ้ยมาเถิด เตรียมปิดจ็อบแล้วนะไม่มาไม่เห็นแล้วนะ จานเจก็จะประมาณนี้ฮะเรียกประมาณนี้
อยู่ไหนอะ จะได้ไปหาถูก
หลายคนก็เรียกหานะ ก็พยายามเคลียร์ตามริมตลิ่งนะฮะ ที่ดินขึ้นมา อันนี้อีกหนึ่งจุดครับทุกคน จานเจออะไรบางอย่างน่าสงสัยฮะ ต้องมาเช็คดูก่อน
กระดูกแต่ไม่รู้กระดูกอะไร สีขาว
เจอชิ้นส่วนกระดูกแล้วฮะ
กระดูกเยอะมาก
ตอนนี้ค่อยๆแงะดูนะครับ เพราะว่าบริเวณคุ้งน้ำตรงนี้ในน้ำเนี่ยกระดูกเยอะนะ
ป่นมากอะเล็กไป มันก็สีขาว
ครับอาจารย์ ชิ้นส่วนกระดูกเยอะมากครับตอนนี้ แต่ว่าเราก็ สิ่งที่อยากเจอคือส่วนหัวกะโหลกเนาะแล้วก็สะโพกนะ
สะโพกครับ หัวกะโหลกกับสะโพกเนี่ยคือชัวร์สุด
พี่พนมกิจเดินทางไปโคราชแล้วครับ ไปกับพี่อ๋อครับ เห็นว่าจะ
ว่างป่ะเนี่ย
เอ้า มาเลยพี่
ถึงแล้ว
โอ
โอ้ยอะไรจะไวขนาดนั้น
้ ทำไมไวจัง
<laughs>
เสื้อสักตัวก็ได้นะเนี่ย ขยะเยอะมาก
นี่ครับการค้นหาบริเวณนี้ก็มีนะ เนี่ยยังขุดหากันอยู่ครับ ก็คงทำทุกวิธีทางเท่าที่จะทำได้นะครับ ปากร้องไปพากนะ ขึ้นมาเถอะต่อเอ้ยนะครับอาจารย์เจเรียก
มาเถอะ ให้อภัยกันหมด้แล้ว
โอ ยแก้หน้าให้แม่เองเด้อ แม่เองบอกโยนไว้ที่นี่แก้หน้าให้แม่เองเด้อชาวบ้านเขาจะว่าแม่เองเอา
เห็นไหมครับเสียงอาจารย์เจพูดนะฮะ แกหน้าให้แม่เด้อต่อเอ้ยนะครับ
ชาวบ้านเขาจะนินทาว่าแม่เองเอา
ตอนนี้ก็ยัง
พ่อ
งัดแงะในตรงที่คิดว่าจะใช่เนาะ
หลายคนนะครับ
แต่ว่ากระดูกที่เจอไปเมื่อกี้นี้ก็เก็บรวบรวมไว้ส่งให้กับตำรวจเย็นนี้นะจะมีตำรวจเข้ามารับ ระหว่างนี้ก็หาไปเรื่อยครับ ก็ยังไม่หยุดค้นหาเนาะ ซึ่งวันนี้ถือว่าปิดจ็อบเลยครับหาไม่เจอก็ถือว่าปิดจ็อบไปเลย
อาจารย์ฝันตรงไหนตรงนี้เหรอ เข้าฝัน
ฝันนี้
น้องนั่งอยู่ตรงนี้นะ
ใช่เห็นก็คือเห็นนั่งอยู่ตรงนี้
นั่งอยู่ตรงนี้ก็ภาวนาให้เจอเถอะนะ
ล่าสุดอาจารย์ได้เจอ น้องนอไหมฮะ
ขอบคุณครับ โทรคุยแล้วก็เข้าไป
โอเค
เรื่องของ ดูแลแม่ของน้องที่เป็นผู้ป่วย
อ๋อ
แล้วก็ ไปดูเรื่องของการเดินทางของแม่เขาไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
คืออย่างน้อย เราก็ต้องแยกอะ
ครับ
แม่เขาป่วยเราก็ช่วยในตามป่วย แล้วก็โอนตังไปให้น้องกินใช้นิดหน่อย
ครับ
รวมทั้งก็เอาตังไปฝากให้เจ้าพุทธด้วยเพราะว่าไม่มีตังค์ อันนี้คือล่าสุดที่ให้
ครับผม
นะครับที่ให้เพราะว่า อย่างน้อยเขามีชีวิตอยู่แหละ เขาจะด่ายังไงก็ช่างอย่างน้อยเขามีชีวิตอยู่เขาก็ต้องดำเนินชีวิตถ้าเขาคิดได้
ครับ ตัวนี้พอกับนอนอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ
ไม่
อยู่คนละที่กัน
ไอ้แล้ว
อยู่โรงเรียนประจำคนหนึ่ง
อ๋ออยู่ประจำคนหนึ่ง
ครับผม
แล้วไอ้คดีเนี่ย ตอนนี้เขาส่งฟ้องแล้วใช่ไหม เขามีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วใช่ไหม
พูดถึงใคร ฝั่งไหน
ของไอ้
ฝั่งพอหรือฝั่งนอ
ฝั่งพอ
ฝั่งพอส่งฟ้องครับ อยู่ชั้นอัยการ
ยังไม่มีการสืบกันอะไรใช่ไหมยังไม่มีการนัดพร้อมอะไรใช่ไหม
น่าจะ ผมว่าไม่ เข้าเรือนจำไปแล้วนะ คดีเข้าเรือนจำมันจะไม่มีนัดแล้วนะว่าพิพากษาแล้วนะ
อืม
เหรอครับ
ยอมรับสารภาพแล้วนะ
อืม
ขอบคุณครับ
แล้วน้องนอได้พูดถึงอะไรเกี่ยวกับน้องต่อไหมครับ ถึงฝากถึงลูกอะไรไหมฮะตอนล่าสุดที่คุยกันทางโทรศัพท์เนี่ย
ไม่ได้ฝากถึงครับก็พูดแค่ว่าน้องชอบกินอมยิ้ม อาจารย์ถ้ามาไหว้น้องฝากซื้ออมยิ้มให้น้องด้วยก็แค่นั้นเอง
อ๋อ
อืม
ทีแรกเข้าใจนึกว่า ตัวแม่ของเด็กเนี่ยจะมาด้วยมา
จะมาครับจะมาแต่ว่าเขากลัว
ใช่
ก็คิดไปคิดมากลัวหนูกลัวกลัวนู่นกลัวนี่กลัวจะเสียนู่นก็ ไม่มาก็ไม่ว่ากัน
อืม
ถึงไม่มาเราก็ต้องมาอยู่แล้วครับเพราะพูดไว้แล้ว
ครับ
แต่ก็ยังยืนการ
ไม่มาได้ไงผมรออาจารย์ตั้ง2 วัน
ว่าคือบริเวณนี้คือจุดที่ทิ้งน้องอยู่
ยืนยันครับเพราะว่าเอาตรงๆอันนี้ผมพูดตรงๆ
น้องก็ยังยืนยันอยู่
น้องกลับคำไม่ได้แล้วทุกอย่างมันอยู่ในชั้นสำนวนหมดแล้ว เว้นแต่ว่าถ้าถามผมนะเอาเข้าเครื่องจับเท็จอีกรอบหนึ่ง ทำไมตำรวจไม่เอาเข้าเครื่องจับเท็จอีกรอบหนึ่งกับคำรับสารภาพล่าสุด
ครับ
เนาะจะได้รู้ไปเลยว่าเป็นจุดนี้จริงหรือเปล่า
ใช่ คือตอนนี้ มันเป็นเอาตรงๆครับ ไม่ใช่ว่าผมเชื่อหรือไม่เชื่อเอาอย่างนี้แล้วกัน เท่าที่ทุกคนดู น้ำมันตีเข้าข้างหมดข้างในตีออกอย่างมากมันก็ติดอยู่แค่ปากอ่าว ตรงนี้มันเป็นสันน้ำ ติดก็ติดอยู่แค่นี้ ไม่น่าจะออกไปไหนได้
ครับ
นี่ แต่ว่าที่เราเจอเราก็ยังไม่มั่นใจเมื่อกี้นี้ว่าเป็นเศษส่วนหัวของน้องที่แตกออกมาหรือเปล่า
อืม
แล้วอย่างดินที่นี่มันก็ยังไม่สามารถจะหาได้เนี่ยพอขุดขึ้นมามันก็จะแฉะเหมือนเดิม
เพราะว่าที่เราได้ไปมันเหมือนกับเป็นชิ้นส่วนของกะโหลกใช่ไหม
ใช่เป็นเหมือนชิ้นส่วนที่กะโหลก
อืม
ข้างบนก็แต่ว่ามันจำนวนน้อยไป มันน้อยเกิน
ใช่มันน้อย
ที่จะสันนิษฐานได้ ครับ มันมีทั้งหมดเท่าไหร่เอง 6-7 ชิ้น ซึ่งมันประกอบแล้วมันไม่ได้หัวเพราะยังไงหัวมันก็ต้องแข็งถ้าเป็นหัว
ใช่ ครับครับ
หัวกับสะบักหลังยังไงก็แข็งเพราะน้อง ขึ้นขึ้นลงลงแล้วลุกยืนแล้วคลานแล้ว
โครงสร้างกระดูกก็น่าจะ
โครงสร้างกระดูกน่าจะสมบูรณ์แล้วครับ
สมบูรณ์แล้วเนาะ
อย่างน้อยมันถ้ามันเจอเนี่ยไม่ต้องเจอทั้งตัวเนี่ยคือมันเจอประกบกันสักก้อนหนึ่งอย่างเงี้ย สักอุ้มมือหนึ่งเนี่ยมันก็จะรู้แล้วว่าเป็นของคนแน่นอนแต่นี่เราไม่เจอเลย
ใช่ รอกันต่อไป
หากันต่อไปขอขอบคุณอาจารย์เจครับผม
ครับ
อ้าวนี่ครับ ก็ ยังได้คุยกันอยู่เนาะ ซึ่งอาจารย์ก็ยังให้ความช่วยเหลือเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการนำส่งพ่อแม่ไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็พูดคุยกัน ล่าสุดก็ยังยืนยันอยู่ว่า น้องต่อยังอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ค้นหากันแบบเต็มที่เลย ในบริเวณที่เกิดเหตุนี่คือบรรยากาศวันนี้ นะถ้ามีความคืบหน้ายังไงก็จะรายงานให้คนได้รับทราบกันครับ กับการตามหาน้องต่อครั้งนี้ ขอลงคลิปก่อนครับสวัสดีครับ